อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้เนาะจะมาสอนวิธีการใช้ไหมขัดฟันนะคะ แบบถูกวิธีเนาะซึ่งในคลิปนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการใช้ไหมขัดฟันในช่องปากนะคะ เดี๋ยวจะใช้ให้ดูเนาะว่า เราจะใช้อย่างไรนะคะ ส่วนในโมเดลเนี่ยเคยทำคลิปสอนไปแล้วเนาะอ่ะเผื่อใครนะคะยังไม่รู้จักเกี่ยวกับไหมขัดฟันเนาะไหมขัดฟันนะคะ หน้าตามันก็จะเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้นะคะตาม ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะเซเว่นก็มีขายเนาะก็ถามว่าจำเป็นไหมนะคะไหมขัดฟันจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยหากเรามีฟันซ้อนแบบนี้ค่ะ อ่ะบางทีเศษอาหารเข้าไปเนาะ เราแปรงไม่สะอาดค่ะ มันก็จะทำให้เกิดฟันผุได้นะคะอ่ะวิธีการใช้นะคะ เราจะดึงไหมออกมานะคะ ประมาณหนึ่งยาวประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ ประมาณนี้เนาะ พอเราดึงออกมาแล้วนะ เราจะใช้นิ้วกลางนะคะ นิ้วกลาง ข้างหนึ่งเนี่ยให้พันเยอะๆเลยนะคะ พันในหลายรอบ ส่วนอีกข้างเนี่ยให้พันนิดเดียวนะคะ จากนั้นเนี่ยให้ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยเป็นตัวควบคุมไหมนะคะ เราอยากเส้นไหมไว้ประมาณสัก ห้าถึงหก เซนประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะ เราก็เริ่มใช้กันเลยเนาะ วิธีการใช้นะคะ เราก็เริ่มตั้งแต่ซี่ในสุดเนาะ พยายามอ้าปากกว้างๆนะคะ ค่อยๆสอดไหมนะคะ เข้าไปในซอกฟันนะ ในซอกนึงเนี่ยเราจะสอดสองครั้งนะคะเห็นไหมเสร็จแล้วก็ ค่อยๆโอบผิวฟันนะคะ ค่อยๆโอบผิวฟันแล้วก็ดึงเศษอาหาร ดึงคราบจุลินทรีย์ลงนะคะ เห็นไหมคะ โอบผิวฟันอ่ะ แล้วก็เข้าไปอีกนะคะ ค่อยๆเข้าแล้วก็โอบผิวฟันเนาะ ถ้ารู้สึกว่าไหมมันเริ่มขาดขาดนะคะ ก็ให้เราเนี่ยขยับเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเอาไหมที่เราพันยาวๆเนี่ยออกนะคะ แล้วก็มาใช้ต่อเนาะอ่ะ พยายามโอบผิวฟันนะคะ ทำไล่ซี่ไปเลยทุกซี่นะคะอ่ะฟันลงฟันหน้าก็ให้ทำนะคะ เห็นไหมโอบผิวฟันค่อยๆดึงลงมาแบบนี้ค่ะ เอออ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ค่อยๆเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่อยๆโอบแล้วก็ดึงลงมานะคะ เว- เวลาทำเนี่ยพยายามให้ ไหมขัดฟันเนี่ยแนบชิดกับผิวฟันนะคะ จะทำให้อ่าไม่มีเลือดออกนะคะ เวลาใช้เนาะ แต่ถ้าหากใครเหงือกอักเสบจริงๆเนี่ย ถ้ามีเลือดออกก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเราใช้บ่อยๆทำความสะอาดบ่อยๆเนี่ย ก็จะหายไปเองเนาะ อ่ะ นะคะ ถ้าเนี่ยเห็นไหมคะ ไหมมันเริ่มขาดแล้วก็พันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ใช้ อ่ะ ค่อยๆโอบ เห็นไหม บริเวณที่ฟันซ้อนนะคะ ถือว่าเป็นบริเวณที่สำคัญเลยนะคะ เราต้องใช้นะคะประจำนะ อ่ะ เนี่ยค่ะ ไล่มาเลยเนาะ อ่ะ ค่อยๆโอบนะคะ โอบ โอบผิว อ่านะคะ เข้าโอบไปเลยเนาะอ่าฟันซี่ข้างบนนะคะ ถ้าบางคนเนี่ยเราไม่ค่อยถนัดเนี่ยอ่าแนะนำนะคะ ให้เราเนี่ยเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ส่องกระจกไปด้วยนะคะ อันนี้เราทำข้างบนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไล่นะคะ กลับมาข้างล่างเนาะ ข้างล่างก็เหมือนกับข้างบนเลยนะคะ ค่อยๆสอดนะคะ สอดแล้วก็โอบ แล้วก็ดึงขึ้นนะคะ หนึ่งซอกอย่าลืมนะคะ ให้เข้าสองรอบนะคะ แบบนี้นะเพื่อจะที่ได้จะสะอาดนะคะประมาณนี้ แต่ถ้าใครยุ่งๆเนี่ยเข้าครั้งเดียวก็ได้นะคะ เข้าครั้งเดียวแล้วเราก็โอบซ้ายขวาแล้วก็ดึงก็ได้เนาะ แต่ถ้าใครมีเวลาเนี่ยอยากให้ซอกนึงเนี่ยเข้าไปสักสองครั้งแล้วก็โอบทีละข้างนะคะ อ่า เห็นไหมคะ อย่างฟันหน้าอย่างเงี้ยถ้า เนี่ย อ่า เข้าครั้งหนึ่งแล้วก็โอบนะคะ โอบซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ ลองฝึกกันดูเนาะ แรกๆเนี่ยถ้าเราไม่เคยเราจะรู้สึกว่ามันยากนะคะ แต่ถ้าเราเนี่ยใช้ทุกวันนะคะ มันจะรู้สึกว่าชิน แล้วก็จะรู้สึกสบายปากมากเนาะ อ่ะ เห็นไหมคะ ฟันกรามมีขี้พริกออกมานิดนึงนะคะ แปลว่าบางครั้งเนี่ย อ่า ฟันมันชิดกันนะคะ มันก็อาจจะยังแปรงไม่สะอาดเนาะ ประมาณนี้นะคะลองไปฝึก
อ่าเป็นไงคะวิธีการใช้ไหมขัดฟันแบบปฏิบัติจริงนะคะ ก็ไม่ยากเลยเนาะนะคะ แนะนำนะคะให้ใช้อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งนะคะ ก็ก่อนนอนก็ได้เนาะใช้ก่อนแล้วก็แปรงฟันแล้วก็นอนนะคะ จะทำให้สุขภาพช่องปากเราเนี่ยดีนะคะ พอเราใช้เสร็จนะคะ ไหมขัดฟันที่เราใช้เสร็จแล้วเราก็ทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ไม่ควรที่จะนำกลับมาใช้ใหม่นะค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย